ขอนอบน้อมแด่พระพุทธอุปัฏฐากท่านพระอานนท์ผู้มีปฏิปทาปฏิบัติอันยอดเยี่ยม ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะ5ประการ ได้แก่ เป็นพหูสูต เป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีคติ เป็นผู้มีทิฏฐิ และเป็นพุทธอุปัฏฐากผู้เลิศ
ตอนที่ 13 พระอานนท์ได้กราบทูลให้พระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมพระผัคคุณะ พระธรรมประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2563 พระผัคคุณะเกิดอาพาธด้วยทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า พระอานนท์ได้กราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสด็จไปเยี่ยมบนเขาคิชกูฏ ปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 36 อังคุตตรนิกาย ฉักกติบาต ข้อที่ 327 หน้า 718 ผัคคุณสูตร สมัยนั้น พระผัคคุณะอาพาธมีทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้น พระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่ง ณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผัคคุณะอาพาธมีทุกข์เป็นไข้หนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ เสด็จเข้าไปเยี่ยมพระผัคคุณะเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับโดยดุษณีภาพ ครั้งนั้นเป็นเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากที่เร้น เสด็จเข้าไปเยี่ยมพระผัคคุณะถึงที่อยู่ พระผัคคุณะได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้ากำลังเสด็จมาแต่ไกล แล้วจะลุกจากเตียง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับพระผัคคุณะว่า อย่าเลยผัคคุณะ เธออย่าลุกขึ้นจากเตียง อาสนะเหล่านี้ที่ผู้อื่นได้ปูไว้มีอยู่ เราจะนั่งบนอาสนะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทับนั่งบนอาสนะที่ได้ปูไว้แล้ว ครั้นแล้วได้ตรัสถามท่านพระผัคคุณะว่า ดูก่อนผัคคุณะ เธอพออดทนได้หรือ พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ทุกขเวทนาย่อมบรรเทาไม่กำเริบหรือปรากฏว่าบรรเทา ไม่กำเริบขึ้นหรือ พระผัคคุณะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนักไม่บรรเทา กำเริบขึ้นไม่บรรเทาเลย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เปรียบเหมือนบุรุษมีกำลัง พึงเฉือนศีรษะด้วยมีดโกนที่คมฉันใด ลมกล้าเสียดแทงศีรษะของข้าพระองค์ฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนัก ไม่บรรเทาเลย เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลัง พึงเอาเชือกที่เหนียวแน่นพันศีรษะฉันใด ความเจ็บปวดที่ศีรษะของข้าพระองค์ก็มีประมาณยิ่งฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ เปรียบเหมือนบุรุษฆ่าโค หรือลูกมือของบุรุษฆ่าโค เป็นคนขยันพึงใช้มีดสำหรับชำแหละโคที่คม ชำแหละท้องโคฉันใด ลมกล้ามีประมาณยิ่ง ย่อมเสียดแทงท้องของข้าพระองค์ฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ เปรียบเหมือนบุรุษผู้มีกำลังสองคน จับบุรุษผู้อ่อนกำลังคนเดียวที่แขนคนละข้าง แล้วพึงลนย่างบนหลุมถ่านไฟฉันใด ความเร่าร้อนที่กายของข้าพระองค์ก็มีประมาณยิ่งฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์อดทนไม่ได้ ยังอัตภาพให้เป็นไปไม่ได้ ทุกขเวทนาของข้าพระองค์กำเริบหนักไม่บรรเทา กำเริบขึ้นไม่บรรเทาเลย ลำดับนั้นแล พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงธรรมีกถา ให้พระผัคคุณะเห็นแจ้ง ให้สมาทาน อาถหาร ร่าเริง แล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปแล้วไม่นาน พระผัคคุณะได้กระทำกาละ แต่ในเวลามรณะ อินทรีย์ของพระผัคคุณะนั้นผ่องใสยิ่งนัก พระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคม แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจากมาไม่นาน พระผัคคุณะก็กระทำกาละ และในเวลามรณะ อินทรีย์ของพระผัคคุณะผ่องใสยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ อินทรีย์ของผัคคุณะภิกษุ จักไม่ผ่องใสได้อย่างไร จิตของผัคคุณะหลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนานั้น ขยายความข้อหนึ่ง พระผัคคุณะเมื่อได้กระทำกาละ มรณภาพ อินทรีย์ของพระผัคคุณะย่อมผ่องใส จากพระไตรปิฎกเล่ม 68 ขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรคเล่ม 7 ภาค 2 หน้า 601 คำว่า อินทริยานังปสาทวเสนะ ด้วยสามารถแห่งความผ่องใสของอินทรีย์ทั้งหลาย ความว่าด้วยสามารถความผ่องใสของอินทรีย์6คือจักขุนทรีย์ 1 โสตินทรีย์ 1 ฆานินทรีย์ 1 ชิวหินทรีย์ 1 กายินทรีย์ 1 มนินทรีย์ 1 คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ที่ได้ชื่อว่าอินทรีย์นั้น เพราะเป็นใหญ่ในหน้าที่ เช่น ตาเป็นใหญ่ในการดู หูเป็นใหญ่ในการฟัง เป็นต้น ขยายความข้อ 2 จากพระสูตรนี้ พระผัคคุณะได้ถึงแก่มรณภาพ แสดงว่าท่านไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่ได้เพียงแค่พระอนาคามีเท่านั้น จากพุทธพจน์ข้างต้น ที่พระองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า จิตของพระผัคคุณะได้หลุดพ้นจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า เพราะได้ฟังธรรมเทศนาจากพระองค์ ซึ่งในคัมภีร์ อภิธรรมมัตถสังคหะได้อธิบายลักษณะพระอนาคามีว่า เป็นผู้ทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำทั้งห้าได้ ดังนั้นจึงพอสรุปได้ว่า พระผัคคุณะบรรลุเพียงแค่พระอนาคามี ขยายความ ความหมายของสังโยชน์เพื่อเป็นการศึกษาในพระอภิธรรมให้สอดคล้องกับพระสูตร และประโยชน์จากการศึกษาพระอภิธรรม สามารถนำไปขยายความในพระสูตรนี้ได้อย่างชัดเจน สังโยชน์คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ ธรรมที่มัดสัตว์ไว้กับทุกข์ หรือกิเลสเครื่องร้อยรัดจิตใจให้จมในวัฏฏะ มี10อย่างคือ หมวดที่1 โอรัมภาคิยสังโยชน์ คือสังโยชน์เบื้องต่ำ5ได้แก่ 1. สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นของเรา มีความยึดมั่นถือมั่นในระดับหนึ่ง 2. วิจิกิจฉา มีความสงสัยในคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 3. ศีลัพพตปรามาส มีความถือมั่นศีลพรต โดยสักว่าทำตามๆกันไปอย่างงมงาย เห็นว่าจะบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เพียงด้วยศีลและวัตร หรือนำศีลและพรตไปใช้เพื่อเหตุผลอื่น ไม่ใช่เพื่อเป็นปัจจัยแก่การสิ้นกิเลส เช่นการถือศีลเพื่อเอาไว้ข่มไว้ตำหนิคนอื่น การถือศีลเพราะอยากได้ลาภสักการะเป็นต้น ซึ่งรวมถึงความเชื่อถือในพิธีกรรมที่งมงายด้วย 4. กามราคะ มีความติดใจในกามคุณ 5. ปฏิฆะ มีความกระทบกระทั่งในใจ หมวดที่2 อุทัมภาคิยสังโยชน์ คือสังโยชน์เบื้องสูง5ได้แก่ 6. รูปราคะ มีความติดใจในรูปฌาน5 7. อรูปราคะ มีความติดใจในอรูปฌาน4 8. มานะ มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน หรือคุณสมบัติของตน 9. อุทธัจจะ มีความฟุ้งซ่าน 10. อวิชชา มีความไม่รู้ตามความเป็นจริง และเป็นองค์ที่หนึ่งของปฏิจจสมุปบาท แสดงการละสังโยชน์ของพระอริยบุคคล 1. พระโสดาบัน ละสังโยชน์3ข้อต้น คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส 2. พระสกทาคามี ละสังโยชน์ข้อ4และ5 คือกามราคะ ปฏิฆะให้เบาบางลง 3. พระอนาคามี ละสังโยชน์5ข้อแรกได้หมด โอรัมภาคิยสังโยชน์ 4. พระอรหันต์ละสังโยชน์ทั้ง10ข้อ ละมากกว่าพระอนาคามี คือหมวดอุทัมภาคิยสังโยชน์อีก5อย่าง เท่ากับว่า ละสังโยชน์ทั้ง10บริสุทธิ์หมดจดที่พระอรหันต์ ดังนั้นขอสรุปอีกครั้งว่า พระผัคคุณะตอนมรณภาพในพระสูตรใช้คำว่ามรณภาพ แสดงว่าไม่ได้ใช้คำว่า ปรินิพพาน จึงไม่เป็นพระอรหันต์ ได้เพียงแค่พระอนาคามี เพราะท่านละเพียงแค่โอรัมภาคิยสังโยชน์ และไม่ใช่ประเภทชีวิตสมาสีสี รายละเอียดหน้า 135 อย่างพระอริยะท่านอื่น เพราะชีวิตสมาสีสีขณะที่ตายต้องได้เป็นพระอรหันต์ แต่พระผัคคุณะได้เพียงพระอนาคามีเท่านั้น